เอาเสิร์ฟอะไรครับ ไข่ไข่เจียวปูเหรอครับ เพราะเพราะจริงครับนน นนไม่ทานแล้วครับเห็นเห็นว่าเขาจะไม่ใช่ราคานี้แล้วเขาเขาจะลดราคาผมก็เลยรู้สึกว่านนไม่อยากทานแล้วครับ ใช่ขอบขอบคุณมากนะครับ รวยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอันนี้คือ พ่อบ้านผมเองนะครับ น่ารักเนอะ น่ารักมากน่ารักมากแล้วก็ซ้ายมือนี่จะเป็นคุณคุณแม่บ้านที่ดูแล ฝั่งของคุณหญิงแม่ผมที่เป็นผู้อุปถัมภ์เนาะ ก็คือคุณแม่บ้านโจนะครับซึ่ง ตอนนี้นะเขาน่าจะทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ บะหมี่ บะหมี่อะไรสักอย่าง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ ที่ทุกคนกินกันเวลาที่ไม่ถูกหวยอะ มาม่าใช่ไหม โอเคไหม ขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามานะครับ ฝนตกมันซึมหรือว่าพวกคุณเป็นคนซึมกันอยู่แล้วนะ ไม่ใช่แค่คุณซึมนะผมก็ซึมเหมือนกันเพราะเราจะรับผิดชอบด้วยกันนะครับ เราจะไปด้วยกันนะครับเช่นสมมติถ้ามันสนุกมากคุณจะส่งเสียงประมาณไหนครับผมจะได้รู้ โอเคโอเค แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่สนุกมากคุณจะส่งเสียงไงฮะ เป็นงานสุดๆเป็นงานสุดๆผมว่าคนที่ส่งเสียงได้น้อยคือคนที่โดน resale ไปเจ็ดแปดพันนะ น่าจะเม้มปากพอสมควรเพราะฉะนั้นนี่คือเหล่าบรรดาเพลงที่ ผมอยากเล่นให้คุณฟังในวันนี้นะครับก็ยังไงก็ลองฟังมาดูนะครับนี่คือเพลงในปีที่ผ่านมาที่ผมได้ทำไว้ครับ ฉันนั้นพยายามแล้วทำใจให้มันชินที่เห็นเธอยืนอยู่กับเขา มันก็ได้แล้วได้เห็นเธอไป ปีแต่มันฟ้องให้ฉันได้ยินทุกทีว่ามันคงจะดีกว่าถ้าข้างเธอเป็นฉัน น้อยใจ ไม่รู้ น้อยใจ น้อยคงจะมากไป เธอต้องมองเห็นสายตา รู้ทำไมชอบน้อยใจ น้อยใจไปเท่านั้น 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 น้อยใจไปเท่านั้น